ครับสวัสดีครับพบผมโจ้อีกแล้วนะครับในรายการ The Cigar Bangkok นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวซิก้าให้กับเพื่อนๆได้ดูอีกแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับในคลิปก่อนๆนะครับว่าในช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในหมวดของซิก้าที่ราคาประหยัดอยู่นะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมก็ยังหาซิก้าตัวที่ราคาแบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมา รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ยังไงนะครับก่อนที่จะไปรับชมการรีวิวในวันนี้นะครับ ช่วยกันกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วเราไปดูกันเลยครับ ครับก็มาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซิก้าในวันนี้นะครับวันนี้นะครับซิก้าที่ผมนำมารีวิวก็คือตัวนี้เลยนะครับตัวนี้คือ ลา ลาออโรล่านะครับบราซิลหนึ่งสี่เก้าห้าซีรีส์นะครับอ่า ลาออโรล่าบราซิลนะครับหนึ่งสี่เก้าห้าซีรีส์เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสูบนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ size spec นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ wrapper เป็นบราซิลอ่านานๆทีจะเจอทีครับผมไม่ค่อยได้ดู wrapper บราซิล binder บราซิล filler อ่าอะไรวะเนี่ย ซิบาววาเล่ Dominican Republic นิการากัวบราซิล and เปรู นั่นหมายความว่าตามความเข้าใจของผมนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเอา ใบยาสูบจากหลายๆที่มารวมกันนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ size spec นะครับ วันนี้นะครับตัวที่ผมจะรีวิวเป็นโรบุสโตนะครับความยาวห้านิ้วนะครับ ring gauge ห้าสิบแต่ว่าในใน ใน ซีรีส์นี้นะครับในโมเดลนี้เนี่ยมันจะมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับแพ็กเกจมาเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังมีบาร์โค้ดนะครับแปะนะครับเราฉีกบาร์โค้ดออกมานะครับ นะครับ ดมก่อนสูบนะครับก็ ไม่ได้ฉุนเท่าไหร่นะครับ ตัดเลยวันนี้ผมใช้กรรไกรนะครับเป็นตัวตัดตรงนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง อ่าโอเค จุดเลยครับผม ผมก็ลืมเติมแก๊สทุกทีเลย น่าจะต้องเติมแล้วแหละครับ ครั้งหน้าเนี่ยต้องเติมแล้ว อย่างดีนะที่จุดได้เนี่ย อืม อืม เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับคือผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมใช้ไอ้ตู้ humidor ที่มันเป็น electric นะครับ มันจุดติดง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันมีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่มันเหมาะสมนะครับอันนี้ความเข้าใจของผมนะครับผมรู้สึกว่าซิก้าแบบมันเหมือนกับมันเป็นจุดที่มันดีที่สุดสำหรับการสูบเลยครับไม่ว่าจะเป็นการจุดก็ง่ายนะครับรสชาติก็ดีนะครับอย่างของผมเนี่ยตู้ผมผมคุมไว้ที่สิบแปดองศานะครับแล้วก็ความชื้นอยู่ที่หกสิบแปด หกสิบเก้า ผมจะบอกว่า ดีเลย นะครับในช่วงต้นนะครับตอนนี้ผมรู้สึกดีคือ เป็นซิก้าที่มีรสชาติ ชัดเจนนะครับมีความเข้มข้น ออยู่ในระดับ กลาง ถึงฟูในความรู้สึกผมนะครับ เป็นรสชาติเอ่อเป็นซิก้าที่มีรสชาติแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ คือมันค่อนข้างที่จะให้รสชาติที่ชัดเจนเช่น ในเรื่องของความ spicy ก็มีความ spicy แบบชัดเลยแต่ว่าไม่ได้แรงนะครับชัดเลยนะครับแล้วก็เป็นซิก้าที่หอมนะครับเเวลาสูบเข้าไปอยู่ในปากเนี่ย feeling ที่อยู่ในปากเนี่ยได้รับกลิ่นของความหอมแบบหอมเลยนะครับ ความ flow flow ดีนะครับเวลาสูบไม่ต้องดึงแรงนะครับเดี๋ยวเราล้างปากนะครับด้วยโซดานะครับเรากินผมผมชอบกินโซดาตอนนี้กินโซดาปุ๊บล้างรสชาติอยู่ในปากแล้วก็เริ่ม test ใหม่ อ่ะเดี๋ยวมาลอง คำต่อไปนะครับ ผมจะบอกว่าผมชอบมาก ผมจะบอกเลยว่า ผมชอบมากตัวนี้นะครับผมแนะนำจริงๆตัวนี้นะครับทำไมถึงแนะนำนะครับหนึ่งเลยคือราคาถูกหลักร้อยผมคิดว่าน่าจะร้อยถึงสองร้อยไม่เกินนี้นะครับแล้วคุณภาพ ประมาณนี้รสชาติประมาณนี้นะครับไซส์แบบนี้ ผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับ รูปลักษณ์มันก็สวยโอเคแม่งมีเหรียญด้วยแม่งมันจะเหมือนเหรียญรางวัลเหล้าบ้านเราเปล่าวะไอ้พวกเหล้าที่มันมีเหรียญเยอะๆเนี่ยตัวนี้ก็มีเหรียญเยอะนะมีหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าเหรียญอ่า โอ้เหรียญแม่งเยอะงั้นอาจจะได้รับรางวัลหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ผมจะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าคนที่ได้ลองแล้วผมจะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ว่าคุณจะสูบกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสูบกับพวกเครื่องดื่มเปล่าๆนอนแอลกอฮอล์ผมว่ามันโอเคนะ มันกลางๆมันไม่ได้แรงมันไม่ได้เข้มข้นมากนะครับแต่ว่ารสชาติมันดีนะครับ ถูกสตังค์รสชาติดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเคยได้คะแนนเรตติ้งถึงเก้าสิบสองนะครับ เคยได้คะแนนเรตติ้งถึงเก้าสิบสองตัวนี้ผมผมเชียร์เลยครับผมเชียร์นะครับผมเชียร์ผมชอบเลยแหละครับตัวนี้ อืม work มากครับคือที่ชอบเนี่ยเพราะว่า คือซิก้าบางประเภทเนี่ยเหมาะสมกับดูดแอลกอฮอล์สูบกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนื่องจากความเข้ม ของตัวซิก้ามันก็ควรจะดื่มกับอะไรที่มันเข้มๆแต่อย่างอันเนี้ยผมว่ามันกลางๆนะครับแล้วรสชาติมันไม่ได้มันไม่ได้มีความเผ็ดแบบเผ็ดมากเผ็ดจนรู้สึกเผ็ดมันไม่ได้มีความขม แบบขมแบบรู้สึกไม่สบายปาก นะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีความแรงแบบแรงจนเกินไปผมว่าโดยรวม overall ตัวนี้มันผมว่ามัน มันดีเลยแหละครับถ้าเกิดให้ผมให้ดาวนะตัวนี้ผมขออนุญาตให้ที่สี่ดาวเลยตัวนี้นะครับสำหรับ LA Aurora Brazil นะครับหนึ่งสี่เก้าห้าซีรีส์ตัวนี้นะครับ ราคาถูกคุณภาพดีรสชาติดีนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ไปหาลองกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมโจ้ในรายการ The Cigar Bangkok ไปก่อนนะครับเดี๋ยว ไปจัดให้หมดมวลกันครับสวัสดีครับ